อันนี้ครับนี่คือเป็นใบไม้นะครับใบไม้ที่ร่วงหล่นแล้วก็ไปอยู่บนหลังคาค้างอยู่บนหลังคาตอนนี้ช่างโต้งกำลังปัดฟาดลงมาเพราะว่าเนื่องจากเยอะครับไม่ใช่น้อยๆจำนวนใบไม้แห้งนะครับแล้วเนี่ยถ้าไม่เอาลงมาก็ ต่อไปฝนตกหรืออะไรมันก็จะกลายเป็น ไปอยู่ข้างบนแล้วก็หนักด้วยครับพอมันโดนน้ำมันแล้วก็หนักแล้วก็ มันจะทำให้น้ำขังแล้วก็บางทีน้ำมันซึมเข้าเข้าภายในห้องกระจกเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดง่ายเอาลงมาให้หมด ก็เพื่อความสวยงามสะอาดแล้วก็ไม่ ปล่อยให้มันค้างข้างบน อีกประเด็นหนึ่งก็ว่าเวลาลมพัดแรงๆครับมันก็จะค่อยๆหล่นมาทีละใบสองใบ สิบใบสิบใบ นะ จนกว่ามันจะหมดนะครับเนี่ยดูเลยครับเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆ เนี่ยเนี่ยฟาดลงมาเนี่ยจากช่างโต้งไม่ช่างโต้ง ฮะ ฮะ เออเออก็เนี่ยพอนั้นก็เข้านี่ก็เดี๋ยวพอรวบก็เป็นโดเรมอนเลยป่ะ ฮะเป็นโดเรมอนแบกไปเลย <laughs> สะพายเลยเออก็เรียกว่ามีหัวใช้หัวนะครับนี่ช่าง ต่อไปจะเป็นช่างใหญ่แล้วครับช่างโต้งตอนนี้เป็นช่างเขาเรียกช่างช่างรองก่อนช่างช่างกลาง ผมรู้จักใหม่ๆก็เป็นช่างยังเป็นช่างน้อยครับช่างเล็กนี่เป็นช่างกลางต่อไปก็เป็นช่างช่างใหญ่นะ ของเราต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับนี่ครับเนี่ยครับดูฮะพอใส่ใส่แบบเยอะนะครับไม่ใช่ว่าน้อยบางคนโอ้ยนิดเอ้ยนิดเดียวแหม ใช่ไหมแต่ว่ามันเยอะครับไม่ใช่น้อยแล้วก็เนี่ยสองห้องเดี๋ยวห้องมหาวรทัศน์อีกห้องครับนี่เดินมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้ครับ แต่ว่าห้องนี้จะน้อยหน่อยเพราะว่าต้นไม้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ห้องของผมแล้วตรงตรงตรงเลยครับ หล่นลงหลังคาเลยครับนี่นี่ห้องนี้ก็จะน้อยหน่อยเหลือประมาณสัก ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ห้องนี้
ต้องเปิดหน้าต่าง
เยอะเลยครับ ครับเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือก็ เอามีดหวดสักสี่ห้ากิ่งนะคุณโต๊ะ เออเนี่ยเอาสี่ห้ากิ่งเลยเนี่ยตรงเนี้ยเอาให้มันแลว่านั้น